เข้าเช็คของหรือไปเช็คหมดแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปเมืองหลักเมืองใหญ่กัน
เรา ไปบาลาต้าแล้วไปเมือง airport ดีกว่า
ไอ้เหี้ยนี่เขาเป็นเหาไงวะ
เอ้ยพี่เนทอยู่ไหนอะ
เฮ้ยเอาเยี่ยคนไทยคนนั้นมาเหรอวะ
พี่เนทพี่อยู่ไหน
มึงถ่ายดิมึงถ่ายมึงถ่ายมึงถ่าย
ถ่ายคลิปวีดีโอแล้วเดี๋ยวให้มันเดี๋ยวกูใส่แล้วกุญแจมือมันดีกว่า
หมานี่ทำไมเอฟเอมันชอบ
เออ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยพี่เดี๋ยวผมล็อกกุญแจพี่
ไม่เห็นพี่อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวผมล็อกกุญแจมือนะพี่
ล็อกกุญแจมือ
ล็อกกุญแจมือมัน
ฟาดนะลุมฟาด
ไอ้ใส่กุญแจมือไงวะ เฮ้ย ไอ้มันหนีมันหนีเลย
เกี่ยวมันยิงอ่ะไปกลัวมันไม่ยิงกลัวมันไม่ยิง
ไอ้ใส่กุญแจมือมันยังไงอ่ะ ใส่กุญแจมืออะ
เอ้า
ใส่ได้กุญแจมือใส่ได้ดิ หาวิธีใส่กุญแจมือแป๊บนึงพี่ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ต้องมีวิธีใส่กุญแจมือดิวะ เฮ้ยได้แล้วหยิบกุญแจมือมาแล้ว
บอกพี่
ไอ้หยิบผมหยิบกุญแจมือมาแล้วพี่
หิวน้ำอ่ะ หน่อย
ถามนายมีน้ำเหรอ
ไม่มีหรอกมันมาตัวเปล่า
ล็อกล็อก
นี่
ล็อกล็อกล็อก ล็อกกุญแจมือมาแล้วเว้ย
ใช่เหรอ
เออผมล็อกอยู่เมื่อกี้ผมทำล็อกมันไม่อยู่เฉยๆมันอยู่กับที่อ่ะ
ได้มันไม่
มันไม่อยู่กับที่ไม่พี่มันอยู่กับที่ผมล็อกไว้ไงเนี่ย
สเต็ปก็เยอะเลย ดู
มีหลบมีหลบไอ้เดี๋ยวรอมันอยู่เฉยรอมันอยู่เฉยก่อนกูล็อกกุญแจมือ
สเต็ป
รอไอ้หลบกูเว้ยมันกูใส่กุญแจมือเว้ย รอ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  ไอ้ไม่มีของเลยเหรอเพื่อน
ไม่มีผมวางหาเลยเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่แกล้งมันแกล้งกูจะล็อกกุญแจมือใส่มัน
ของ ผมอยู่น้ำอ่ะ
ไปเถอะไปเมืองหลักเถอะ
เดี๋ยวบนบ้าน น้ำอยู่
เฮียแม่งไม่ยอมนั่งอยู่ที่เว้ย
ไอ้เจมมันกวนตีนไอ้สัส
เออแล้วมันล็อกกุญแจได้ยัง
ล็อกได้ล็อกได้แต่มันต้องอยู่นิ่งๆเว้ย
นิ่ง ต้องยอมอ่ะยอมแล้วอ่ะถ้ามันไม่ยอมเราก็ไม่ได้อ่ะ
มันไม่
หลบดิ
แน่แน่เขาเดินเข้าไปนิ่มๆนะนี่
หลบ
เฮ้ยล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกได้แล้วเว้ยเอา เอามาดูมัน
เฉลย เฉลย
ล็อกกุญแจมือแล้วปล่อยเซอร์
คนเลือดไหลอยู่คนเลือดไหลอยู่
ปล่อยเซอร์ไว้เนี่ยแหละพี่ปล่อยแม่งเซอร์ไว้เนี่ยแหละล็อกแล้ว
บอกมันเอาเลือดไว้ให้อ่ะ
เออล็อกกุญแจมือแล้วไปอยู่ที่อย่างเงี้ย
ปล่อยเซอร์ปล่อยเซอร์
ปล่อยเซอร์ปล่อยเซอร์ เราไปของเราต่อดีกว่า
เฮ้ยมันคนไทยนะเว้ย
ทั้งแม่ง
ทิ้งไว้เนี่ยเหรอวะ
ทิ้งไว้นี่แหละ
ทางของซอมบี้นะ
ทิ้งไว้นี่แหละไปเถอะ
ลงเหรอวะ ขอตีขาหนึ่งทีให้ขามันหักก่อน
เฮ้ยทำมันแล้วเดี๋ยวมีชื่อแขนบอก
พอแล้วหนึ่งที
ปล่อยปล่อย ปล่อยเล่นอะไรนะ
โหพี่เนทบอกอย่าไปทำมันพี่เนทบอกอย่าไปทำมึงดูมันมีชื่อแคนอยู่บนหัว
พี่ตีแล้วที
ฟัก
เอาให้ตายเลยเอาให้ตายเลยลุมเอาให้ตายเอาให้ตายเร็วเร็วเร็วทรมานเอาให้ตายเอาให้ตาย
โอ้ร้องใหญ่เลยเว้ย
โอ้ยเลือดพุ่ง โอ้ย
เหล็กน้อยเหล็กน้อย
เอื้อ
นี่ขนาดมีชื่อแคนอยู่นะ
เอื้อ ไปมันเดินเยอะมันเดินแล้วเอื้อ
สงสารเนาะไอ้เหี้ยชีวิต
มันเจอปืนให้มันล่อ
โอ้ยมันเดินใหญ่เลยเว้ย ไอ้ปล่อยมันเลือดไหลตายก็ได้มั้งเนี่ย
ไปเถอะ ไปเมืองหลักแล้ว
มันตายไปแล้วล่ะพี่ว่านะ
มันตายไปแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว